สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารถวายพระพรชัยมงคลไปยังสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งมาเลเซียในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งมาเลเซียซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ความว่า สมเด็จพระราชาธิบดีสุลต่านอิบราฮิมสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งมาเลเซียกรุงกัวลาลัมเปอร์ในโอกาสอันเป็นมงคลแห่งวันคล้ายวันพระราชสมภพของฝ่าพระบาท หม่อมฉันขอถวายพระพรชัยมงคลและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อฝ่าพระบาททรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์และทรงพระเกษมสำราญทั้งเพื่อความสำเร็จสันติสุขและความก้าวหน้ารุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวมาเลเซีย ปัจจุบันบทบาทของมาเลเซียในฐานะประธานอาเซียนได้รับการยอมรับและยกย่องอย่างกว้างขวางที่ปรากฏชัดในความมุ่งมั่นอย่างแน่วแน่ในการพัฒนาทั้งประชาคมอาเซียนและบรรดาประเทศสมาชิกให้เจริญรุดหน้ายิ่งขึ้น การนำของมาเลเซียดังกล่าวไม่เพียงแต่จะส่งเสริมความสัมพันธ์และความร่วมมืออันยังประโยชน์ร่วมกันในกลุ่มประเทศสมาชิกเท่านั้นหากแต่ยังมีบทบาทสำคัญในการเสริมสร้างสันติภาพและความมั่นคงในภูมิภาคของเราโดยรวมอีกด้วย ประเทศไทยให้ความสำคัญอย่างยิ่งต่อมิตรภาพกับมาเลเซียในฐานะประเทศเพื่อนบ้านที่ใกล้ชิดที่สุดประเทศหนึ่งซึ่งมีความสัมพันธ์ที่อย่างรากลึกในความไว้เนื้อเชื่อใจการยกย่องให้เกียรติซึ่งกันและกันและความเข้าใจอันดีต่อกัน ขอฝ่าพระบาททรงมั่นพระทัยว่าประเทศไทยจะร่วมมืออย่างใกล้ชิดกับมาเลเซียเพื่อกระชับและพัฒนาความร่วมมือและความเป็นหุ้นส่วนในทุกระดับโดยเฉพาะในด้านการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานการค้าและการลงทุนการท่องเที่ยวและพลังงานอันจะนำไปสู่ประโยชน์สุขและอนาคตที่รุ่งเรืองยิ่งขึ้นของประเทศและประชาชนทั้งของเราทั้งสองพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทอดพระเนตรนิทรรศการแสดงผลงานห้องเสื้อพิจิตราในโอกาสก่อตั้งและดำเนินงานมาครบ สี่สิบห้า ปีและการแสดงผลงานของบริษัทแอตเตอริเย่พิจิตราจำกัด วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบห้านาทีสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปชั้นหนึ่งศูนย์การค้าเอ็มสเฟียร์เขตคลองเตยในการทอดพระเนตรนิทรรศการแสดงผลงานห้องเสื้อพิจิตราในโอกาสก่อตั้งและดำเนินงานมาครบ สี่สิบห้า ปีและการแสดงผลงานของบริษัทแอตเตอริเย่พิจิตราจำกัดซึ่งจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงด้วยทรงมีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนการอนุรักษ์ผ้าไทยและการฟื้นฟูศิลปหัตถกรรมตลอดจนงานหัตถศิลป์อันงดงามสู่สายตาชาวโลก และเพื่อถ่ายทอดประสบการณ์จากจุดเริ่มต้นการเป็นสถาบันสอนแฟชั่นสู่การสร้างสรรค์ผลงานการออกแบบเสื้อผ้าที่หลากหลายจากรุ่นสู่รุ่นในแบรนด์ห้องเสื้อพิจิตราที่ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ปัจจุบันคือบริษัทแอตเตอริเย่พิจิตราจำกัดดำเนินงานภายใต้การนำของนางพิจิตราบุญยรัตพันธ์นักออกแบบแฟชั่นชั้นนำซึ่งมีโอกาสได้ถวายงานตัดเย็บฉลองพระองค์ชุดไทยพระราชนิยมแบบต่างๆและฉลองพระองค์ชุดผ้าไทยในพระราชกรณียกิจที่สำคัญของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจนเป็นที่ประจักษ์แก่นานาประเทศ ภายในงานมีการจัดแสดงผลงานแฟชั่นการออกแบบและการตัดเย็บเสื้อผ้าในช่วงระยะเวลา สี่สิบห้า ปีของแบรนด์ห้องเสื้อพิจิตราที่นำเสนอภายใต้แนวคิด forty-fifth Year Anniversary Exhibition เปรียบเสมือนการเปิดคลังสมบัติทางวัฒนธรรมที่หาชมยากซึ่งมีการเชิญฉลองพระองค์ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจำนวนสามองค์มาจัดแสดงได้แก่ฉลองพระองค์ชุดกลางคืนตัดเย็บด้วยผ้าไหมสีดำแต่งแขนด้วยผ้าชาวเขาเผ่าเย้า ฉลองพระองค์ชุดกลางวันตัดเย็บด้วยผ้าไหมมัดหมี่ลายโคมห้าและฉลองพระองค์ชุดกลางวันตัดเย็บด้วยผ้าไหมมัดหมี่ปักฉลุเป็นลายลูกไม้สานเชื่อมเป็นตะแกรงองค์ในตัดเย็บด้วยผ้าไหมมัดหมี่ พร้อมกันนี้ได้เชิญฉลองพระองค์ในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีมาจัดแสดงสามองค์ได้แก่ฉลองพระองค์ชุดไทยบรมพิมานสีน้ำเงินเมื่อครั้งโดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปทรงร่วมงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษกสมเด็จพระเจ้าชาร์ลที่สามและสมเด็จพระราชินีคามิลล่าแห่งสหราชอาณาจักร ฉลองพระองค์ชุดไทยจักรีสีส้มเมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังทรงรับพลเอกเดวิดเฮอร์ลีย์ผู้สำเร็จราชการแห่งเครือรัฐออสเตรเลีย และฉลองพระองค์ชุดไทยอมรินทร์สีน้ำตาลเมื่อครั้งโดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินเยือนราชอาณาจักรภูฏานอย่างเป็นทางการตามคำทูลเชิญของสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งราชอาณาจักรภูฏาน นอกจากนี้ยังนำผลงานการออกแบบเสื้อผ้าที่บ่งบอกถึงศิลปะแห่งการเปลี่ยนผ่านอันสะท้อนถึงการเติบโตความแข็งแกร่งและความละเมียดละไมอย่างงดงามของมรดกทางวัฒนธรรมที่นำมาจัดแสดงให้คนรุ่นใหม่ได้สัมผัสเพื่อจุดประกายความคิดสร้างแรงบันดาลใจในการตัดเย็บเสื้อผ้าซึ่งเป็นการสนับสนุนให้บุคลากรนักออกแบบแฟชั่นของไทยนำตัวอย่างที่ได้ชมไปพัฒนาศักยภาพความรู้ความสามารถสร้างมูลค่าในผลงานของตนให้ก้าวหน้าเป็นที่ยอมรับในระดับสากลเพิ่มมากขึ้น ตลอดจนช่วยส่งเสริมอุตสาหกรรมผ้าไทยให้ก้าวหน้าเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง ในการนี้ทอดพระเนตรงานแสดงแฟชั่นโชว์ของห้องเสื้อแอตเตอริเย่พิจิตราภายใต้คอนเซปต์ The Golden Metamorphosis เปรียบดังการเฉลิมฉลองยุคทองของผ้าไทยที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้พระราชทานไว้เป็นมรดกอันล้ำค่าของชาติไทยผ่านการนำเสนอผลงานแฟชั่นโชว์เครื่องแต่งกายที่สะท้อนถึงยุคทองบทใหม่ผสมผสานกับอดีตอันทรงคุณค่าโดยใช้ความงดงามและความแข็งแกร่งเชิงสัญลักษณ์ของแมลงมาสื่อถึงการวิวัฒนาการและการเกิดใหม่อย่างลึกซึ้งพร้อมทั้งหลอมรวมเอกลักษณ์และอัตลักษณ์จากอดีตจนถึงปัจจุบันทุกชิ้นงานเข้าด้วยกันผ่านการใช้สีทองที่แทรกอยู่ทั่วทั้งคอลเลกชันไม่ได้เป็นเพียงการเลือกสีหากแต่คือสัญลักษณ์ของยุคทองแห่งความสำเร็จและอนาคตอันเจิดจรัสที่รออยู่ข้างหน้า หลังจบการแสดงแฟชั่นโชว์พระราชทานช่อดอกไม้แก่นางพิจิตราบุญยรัตพันธ์เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ สำหรับประชาชนและนักท่องเที่ยวผู้สนใจการแสดงแฟชั่นโชว์และนิทรรศการแสดงผลงานของห้องเสื้อพิจิตราในโอกาสก่อตั้งและดำเนินงานมาครบ สี่สิบห้า ปีเข้าชมได้ที่ชั้นหนึ่งศูนย์การค้า เอ็มสเฟียร์ จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยขอเชิญชมสารคดีเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญานำเสนอพระอัจฉริยภาพด้านการทรงม้าตอนที่หนึ่ง
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงให้ความสนพระทัยด้านกีฬาขี่ม้ามาตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์โดยทรงได้รับแรงบันดาลพระทัยจากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา หลังจากทรงสำเร็จการศึกษาด้านแฟชั่นจากสาธารณรัฐฝรั่งเศสและเสด็จกลับประเทศไทยได้ส่งม้าณกองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์ทรงมุ่งมั่นฝึกซ้อมอย่างจริงจังและทรงเข้าร่วมการแข่งขันขี่ม้ารายการ Thailand Championship Kings Cup สองพันสิบสอง ณ สนามไทยโปโลแอนด์อีเควสเทรียนคลับพัทยาจังหวัดชลบุรีส่งคว้าแชมป์ขี่ม้าจูเนียร์ฟรีสไตล์โอเพ่นประเภทศิลปะบังคับม้าหรือเดรสซาร์ พร้อมกันนี้ทรงเข้าร่วมการแข่งขันประเภททีมกระโดดข้ามเครื่องกีดขวางหรือโชว์จัมปิ้งร่วมกับทีมของชมรมขี่ม้าหน่วยม้าทรงประจำพระองค์โดยทรงได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่สอง ต่อมาทรงเข้ารับการศึกษาเพิ่มเติมด้านศิลปะบังคับม้าณสาธารณรัฐฝรั่งเศสเป็นประจำทุกปีเพื่อพัฒนาวงการขี่ม้าของไทยหน่วยม้าทรงประจำพระองค์และชมรมขี่ม้าในประเทศไทยให้ทัดเทียมกับนานาประเทศ รวมทั้งเพื่อให้กำลังพลได้รับความรู้และประสบการณ์ในเรื่องเทคนิคขี่ม้าเพิ่มมากขึ้นโดยทรงเข้ารับการศึกษาหลักสูตรครูขี่ม้านานาชาติณโรงเรียนเลอกอดองนัวเมืองโซมูซึ่งเป็นโรงเรียนสอนการขี่ม้าที่เก่าแก่ก่อตั้งมาตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า ทรงเข้ารับการศึกษาระดับมีเดียมถึงระดับ Prix Saint George ณโรงเรียนขี่ม้าโซมูเดสซาร์และทรงเข้ารับการศึกษาระดับ Prix Saint George ถึงระดับ Intermediate One ณศูนย์ฝึกขี่ม้ากับนายชองฟิลิปซียาร์ดณเมืองมอรินยีซองปินยีซึ่งทรงศึกษาทั้งการเป็นครูฝึกสอนขี่ม้าทรงเป็นนักกีฬาขี่ม้าประเภทศิลปะบังคับม้าและกระโดดข้ามเครื่องกีดขวางรวมทั้งทรงเรียนรู้เกี่ยวกับการบริหารจัดการเกี่ยวกับม้าโดยทรงเป็นคนไทยคนแรกที่จบหลักสูตรการขี่ม้าจากสาธารณรัฐฝรั่งเศส ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงได้รับการคัดเลือกเป็นนักกีฬาขี่ม้าทีมชาติไทยประเภทศิลปะบังคับม้าโดยทรงเข้าร่วมการแข่งขันขี่ม้ารายการต่างๆมีรายการที่สำคัญอาทิการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ สองพันสิบสาม ครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ณ กรุงเนปิดอร์สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา การแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมส์ สองพันสิบสี่ ครั้งที่ สิบเจ็ด ณ เมืองอินชอน สาธารณรัฐเกาหลี การแข่งขันกีฬาซีเกม สองพันสิบเจ็ด ครั้งที่ ยี่สิบเก้า ณ กรุงกัวลาลัมเปอร์ สหพันธรัฐมาเลเซีย โดยทรงบังคับม้าชื่อ Prince Charming ดับเบิลยู พี เอ นำทีมชาติไทยลงแข่งขัน จนสามารถคว้าอันดับสอง ได้รับเหรียญเงิน และรายการ The First เอฟ อี ไอ Asian Championship สองพันสิบเก้า ที่จัดขึ้นณสนามไทยโปโลแอนด์อีเควสเทรียนคลับพัทยา ส่งได้รับเหรียญทองประเภททีมศิลปะบังคับม้า รวมทั้งส่งร่วมการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสอง ครั้งที่ สิบเก้า ณ เมืองหางโจว สาธารณรัฐประชาชนจีนด้วย พระวิริยะอุตสาหะของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาที่ทรงทุ่มเทพระวรกายฝึกซ้อมการทรงม้าอย่างเต็มพระกำลัง พระปรีชาสามารถเป็นที่ประจักษ์ด้วยการทรงม้าเป็นนักกีฬาทีมชาติไทยที่สร้างชื่อเสียงในระดับประเทศและระดับนานาชาติ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน
พระราชวงศ์และองคมนตรีเสด็จไปและไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันนี้เวลา หกนาฬิกาห้าสิบสองนาทีพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จไปพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพรับพระราชทานฉันเช้า ซึ่งเป็นพระพิธีธรรมจากวัดอนงคารามสี่รูปและวัดจักรวรรดิราชาวาสสี่รูป ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพประจำทั้งกลางวันกลางคืนรับพระราชทานฉันเช้าวันละแปดรูปรับพระราชทานฉันเพลวันละแปดรูปและประโคมย่ำยามกำหนดหนึ่งร้อยวันมีพระบรมวงศานุวงศ์เสด็จพระราชดำเนินและเสด็จไปทรงเป็นประธานรวมทั้งองคมนตรีไปเป็นประธานในช่วงเวลาต่างๆ ช่วงค่ำท่านหญิงศรีสว่างวงบุญยจิตราดุลทรงเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลในการพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเป็นพระพิธีธรรมจากวัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหารจำนวนสี่รูป ขึ้นสวดบทพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์และบทอภิธรรมมัตตสังคหะในทำนองเลื่อนและทำนองสรพัญญะประจำเตียงสวดที่หนึ่ง ส่วนเตียงสวดที่สองเป็นพระพิธีธรรมจากวัดราชสิทธารามราชวรวิหารจำนวนสี่รูปขึ้นสวดบทพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ในทำนองกะ สำหรับการสวดพระอภิธรรมพระบรมศพจะสวดประจำทั้งกลางวันและกลางคืนกำหนดหนึ่งร้อยวัน ก่อนหน้านั้นนายอัมพลกิติอัมพลองคมนตรีเป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการพระพิธีธรรมที่สวดพระอภิธรรมพระบรมศพรับพระราชทานฉันเพลเป็นพระพิธีธรรมจากวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์และวัดประยุรวงศาวาสรวมแปดรูป เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีพลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรีเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลในการพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังเป็นพระสงฆ์จากวัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหารและวัดราชสิทธารามราชวรวิหารในบทสวดพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์รวมแปดรูป คณะบุคคลและประชาชนไปกราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงอย่างต่อเนื่อง ที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทพระบรมมหาราชวังตลอดทั้งวันนี้มีสมาชิกราชสกุลคณะบุคคลสถาบันการศึกษาและหน่วยงานต่างๆไปกราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงอาทิโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าสำนักงานคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติชมรมพิพิธสยามตลอดจนประชาชนที่ตั้งใจเดินทางมาจากจังหวัดต่างๆตั้งแต่ช่วงเช้าอาทิจังหวัดนครศรีธรรมราชนครสวรรค์นราธิวาสและนนทบุรีด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณต่อแม่แห่งแผ่นดินที่ทรงรักและห่วงใยประสบนิกรทรงเป็นดั่งดวงประทีปนำทางให้ผ้าไทยกลับมามีชีวิตด้วยพระปรีชาสามารถในการอนุรักษ์ฟื้นฟูและเผยแพร่ศิลปหัตถกรรมผ้าไทยจนเป็นที่ประจักษ์ในเวทีโลก ทั้งนี้ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลอภิลักขิตสมัยวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีครบ หนึ่งร้อย ปีและวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวครบ หนึ่งร้อย ปี จึงเปิดให้ประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทระหว่างเวลา แปดนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกา โดยจุดคัดกรองปิดเวลา สิบสามนาฬิกาและเปิดให้เข้าชมพระบรมมหาราชวังตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกา สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญ จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ